สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ บ้านหัวโพ อำเภอบางแพ จังหวัด RACHABURI ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะขอแนะนำนะคะ ทางเจ้าของศูนย์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญท่านผู้ใหญ่แนะนำศูนย์หน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายศักดิ์สิทธิ์กันศักดิ์นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลหัวโพอำเภอบางแพนะครับเป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านแหลมทองครับ
วันนี้นะคะ นอกจากเราจะมาเยี่ยมชมสวนนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆในศูนย์ของศูนย์ที่นี่นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการทำแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมีวิทยากรนะคะ บรรยายนะคะ แล้วก็สาธิตนะคะ อบรมให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ในเรื่องของการทำแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้านปศุสัตว์ด้วยนะคะ ขอเชิญผู้ใหญ่นะคะพาพวกเราไปเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในศูนย์
ครับ ได้ครับ ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเชิญด้านในด้านในศูนย์นะครับ
นี่เป็นอะไรคะผู้ใหญ่
ครับอันนี้เป็นฐานผักตบชวานะครับเป็นการจักสานจากผักตบชวา นะครับโดยการนำผักตบชวานะครับที่มีอยู่ในชุมชนนะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า โคนรากต้นใบนะครับมาทำประโยชน์ให้เกิดประโยชน์นะครับหลากหลายตัวนี้ก็จะเป็นฐานรีไซเคิลนะครับ ที่ทำ จากขยะ เศษขยะที่เหลือใช้นะครับในชุมชนของเรานะครับก็เอามาทำอันนี้เป็นซองกาแฟนะครับก็เอามาทำเป็นกระเป๋านะครับอันนี้ก็เป็นเชือกนะครับที่จาก ที่ใช้หีบห่อนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นกระเป๋า อันนี้เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับเป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับก็มาทำเอามาทำให้เกิดประโยชน์นะครับคือเป็นขยะรีไซเคิลนะครับเราก็มาทำให้ให้เกิด ผลผลิตในชุมชนนะครับแล้วก็ทำให้ ชุมชนมีรายได้นะครับจากการคัดแยกขยะนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแก๊สชีวภาพนะครับทำมาจากผักตบชวานะครับแล้วก็ทำมาจากมูลสัตว์นะครับ ที่ เลี้ยงอยู่ในชุมชนนะครับทำมาเป็นแก๊สชีวภาพเป็นการลดรายจ่ายนะครับด้านนี้ก็เป็นน้ำส้มฟันไม้นะครับเป็นฐานน้ำส้มฟันไม้นะครับใช้นะครับเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะม่วงฝรั่งนะครับที่ตัดแต่งแล้วเหลือใช้นะครับแล้วก็มาทำให้เป็นประโยชน์มาเผาถ่านนะครับเกิดเป็นน้ำส้มฟันไม้เป็นฐานสมุนไพรไล่แมลงนะครับอันนี้เป็น การใช้ของขมนะครับที่มีอยู่ในชุมชนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสะเดาเป็นขี้เหล็กนะครับเป็นของขมๆเป็นบอระเพ็ดเอามาสกัดเย็นนะครับเป็นสารไล่แมลงนะครับเพื่อใช้ในภาคเกษตรของในชุมชนครับอันนี้ฐานผักตบชวานะครับที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับโคนรากต้นใบนะครับต้นเนี่ยเราจะมาจักสานนะครับลักษณะเป็นเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ไปตากแห้งนะครับไปตากแห้งเสร็จเรียบร้อยเอาไปใช้ในภาคเกษตรนะครับในการมัดเถาองุ่นมัดค้างถั่วมัดค้างบวบนะครับเมื่อก่อนนั้นใช้พลาสติกนะครับเกิดมลภาวะนะครับแต่ ภูมิปัญญาของ ชาวบ้านนะครับโดยใช้ผักตบชวามานะครับสามเดือนก็เกิดการย่อยสลายนะครับใน ในสวนนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มานะครับเป็นที่มาของโคนรากต้นใบนะครับ ต้นต้นมัสคู่ ผักตบชวาที่ต้นต้นสวยได้ขนาดจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋านะครับ ต้นที่ไม่ได้ขนาดนะครับจะทำไปทำแก๊สชีวภาพนะครับ ส่วนโคนนะครับโคนด้านนี้นะครับก็จะมาทำเกี่ยวกับเรื่อง ปุ๋ยนะครับปุ๋ยปุ๋ยหมักผักตบชวาปุ๋ยตัวนี้นะครับในชุมชนของเรามีการเลี้ยงนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเห็ดใช้วัสดุที่เหลือใช้แล้วนะครับจากก้อนเห็ดมาทำเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยนะครับผักตบชวาให้มีให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ กำจัดผักตบชวาไปในตัวด้วยครับครับอันนี้เป็นฐาน หอยขมนะครับในชุมชนของเรามีการตั้งกลุ่มนะครับในการเลี้ยงหอยขมนะครับวิธีการเลี้ยงนะครับคัดเลือกแม่พันธุ์นะครับที่เรามีอยู่แล้วนำมาใส่รองซีเมนต์นะครับตัดทางมะพร้าวนะครับตัดทางมะพร้าวนะครับใส่ลงไปนะครับใบกล้วยนะครับเศษกล้วยที่เหลือแต่ถ้าอาหารไม่เพียงพอนะครับก็ ใช้ลำลำละเอียดนะครับขยำเป็นก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็โยนลงไปนะครับแค่พอปริมาณถ้ามากเกินไปจะเกิด น้ำเน่าเสียนะครับอันนี้เป็นฐานน้ำหมักชีวภาพนะครับซึ่งทำมาจากใบผักตบชวานะครับที่เหลือใช้ใช้วัชพืชที่มีอยู่ในชุมชนมาทำให้เกิดประโยชน์เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องภาคเกษตรครับฐานนี้เป็นฐานปศุสัตว์นะครับมีการเลี้ยงไก่ไข่นะครับเลี้ยงงัวนะครับ ซึ่งจะทั้งสองนี้จะได้นำมูลนะครับมูลงัวหรือมูลไก่นะครับเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเลี้ยงไส้เดือนนะครับฐานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฐานนะครับซึ่งเป็นการลดรายจ่ายซึ่งเรามีไข่ไก่กินนะครับเหลือแล้วก็จำหน่ายในชุมชนนะครับครับอันนี้เป็นฐานไส้เดือนนะครับเราใช้มูลงัวนะครับที่มีอยู่ในชุมชนนะครับทำให้เกิดประโยชน์นะครับโดยการเพาะเลี้ยง ไส้เดือนนะครับแล้วก็นำปุ๋ยนะครับกลับไปใช้ใน ภาคเกษตรนะครับครับสำหรับนี่อีกหนึ่งฐานนะครับ อ่าซึ่งเป็นฐานผักสวนครัวรั้วกินได้หรือเรียกง่ายๆนะครับอ่าเป็นฐานตู้เย็นลูกที่สองประจำบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้นะครับอ่าผักด้านต่างๆนะครับ ท่านใดนะครับอ่าที่มีความสนใจนะครับ หรืออ่าที่จะมาศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านแหลมทองนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่อ่าผู้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แก่นศักดิ์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม หก สอง สี่ หนึ่ง ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านแหลมทอง หมู่สามตำบลหัวโพอำเภอบางแพจังหวัด RACHABURI ค่ะ และดิฉันธนัตตาสว่างพื้นครูกอจังหวัด RACHABURI ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูแดง ต้องเคยได้ยินแน่ๆเลย เพราะเป็นอาหารที่หลายๆท่านได้คุ้นชินได้ทานกันบ่อยๆ วันนี้เรามาดูกันว่าการทำหมูแดงทำอย่างไร ให้อร่อยและง่ายค่ะ เรามาดูส่วนผสมหลักในการใช้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยหมูแนะนำว่าหมูที่จะใช้เนี่ยนะคะ จะต้องเป็นหมูสันในหรือสะโพกที่มีความนุ่มพอสมควรในการที่จะทำหมูแดงนะคะ น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำปลา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ รากผักชี สี่ถึงห้า ราก กระเทียมสัก สิบสี่ถึงสิบห้า กลีบได้ค่ะ พริกไทย สิบ กรัม ผงพะโล้ สิบ กรัม และสีผสมอาหารค่ะ สีแดง สิบ กรัมค่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าวิธีการทำทำยังไงนะคะหมูเนื้อแดงที่เราใช้นะคะ เราชั่งมาแล้ว หนึ่งกิโล เราหั่นให้เป็นชิ้นพอประมาณนะคะ เอาหมูใส่ในกะละมังนะคะ ทำยังไงดีล่ะให้เครื่องมันเข้าไปในเนื้อเรามีตัวช่วยค่ะ นี่ไงคะ ตัวช่วยของเราที่จิ้มเนื้อค่ะ ถ้าในกรณีที่ไม่มีหลายๆบ้านไม่มีนะคะ ใช้ส้อมได้เลยนะคะ เราจิ้มลงไปบนเนื้อเลยค่ะ ให้มีรูพุนๆเพื่อที่จะได้ใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ เราก็มาจัดการกับรากผักชีของเราก่อนนะคะ ด้วยการหั่นให้ละเอียดนิดนึงแล้วใส่ลงไปในครกค่ะ จัดการตำเลยค่ะ ผักชีที่เราตัดใช้นะคะ ใช้มันตั้งแต่รากจนถึงโคนข้อผักชีสักประมาณหนึ่งนิ้วเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตรงที่หอมที่สุดจะเป็นช่วงข้อต่อของโคเอ่อต้นกับรากอะค่ะ จะค่อนข้างหอมมาก ใส่น้ำตาล พริกไทย ผงพะโล้ แล้วสุดท้ายเติมน้ำปลาลงไปค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเทสีผสมอาหารลงไปนะคะ สีแดง ให้ทั่วและคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่หมูที่เราหมักเนี่ยได้กำหนดเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาทำการอบกันนะคะ นำหมูใส่ลงไปที่ตะแกรงอบเลยค่ะ เราใช้อยู่ที่นะคะ ไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นแล้วเราจะมากลับชิ้นหมูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้เวลาแล้ว เสร็จแล้วค่ะ หมูแดงของเราหลังจากอบออกมาหน้าตาน่าทานไหมคะ รสชาติอร่อยมากมาย ยังไงสนใจลองกลับไปทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ อร่อยได้ทุกวันค่ะ และเมนูต่อไปที่เราจะสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นหมูสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหมูสวรรค์กันนะคะ เมนูที่สองที่เราจะทำวันนี้จะเป็นหมูสวรรค์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวัตถุดิบที่ใช้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกคือหมูใช้เป็นหมูสันในนะคะ ส่วนผสมหลักนะคะ น้ำตาล สองร้อยหกสิบ กรัม น้ำมันหอย สี่สิบ กรัม ลูกผักชีป่นนะคะ ยี่สิบ กรัม เกลือ ยี่สิบ กรัม และผงชูรส สิบ กรัมค่ะนะคะ เรามาเตรียมวิธีการทำกันเลย นำน้ำตาล นะคะ เกลือ ผงชูรส นะคะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันก่อนเลย คลุกเคล้าให้น้ำตาลกับน้ำมันหอยเข้านิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่หมูลงไปค่ะ เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลย หนึ่งกิโลนะคะ ผักชีป่นแนะนำให้ใส่ทีหลังนะคะ ลูกเม็ดผักชีป่น หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ ใส่เม็ดผักชีลงไปค่ะ ให้ทั่วเลยนะคะ คลุกเคล้าเบาๆ เคล้าแบบนี้จนทั่วนะคะ แล้วเราจะพักหมูทิ้งไว้ค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูได้เวลาแล้วนะคะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว เรามาเตรียมสำหรับอบกันเลยค่ะ ในกรณีที่บ้านไหนไม่มีเครื่องอบนะคะ ให้ใช้เป็นกระทะลมร้อนกระทะทอดได้เลยค่ะ เหมือนกัน แต่อันนี้เราเน้นอบค่ะ เพราะว่าเรารีดน้ำมันออก วางให้ทั่วนะคะ วางให้ทั่วตะแกรงเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ อบ การอบของเรานะคะ ใช้ไฟใกล้เคียงกับตัวเดิมได้เลยค่ะ แต่ว่าลดลงมานิดนึงก็ได้ เพราะว่าชิ้นหมูเราจะบางนะคะ เรียบร้อยเราจะปล่อยไว้แล้วเรามาดูกันว่าอบเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูหมูสวรรค์ของเรา ลองชิมรสชาติแล้วจะติดใจอย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูของเราเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกท่านคงจะสามารถ นำไปทำทานได้นะคะ ฝากติดตามเพจของเราด้วยค่ะ ชื่อเพจว่า
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด RACHABURI DLD ค่ะ
และเพจ Summer Farm ค่ะ กดไลค์รัวๆเลยนะคะ อย่าลืมติดตามชมต่อไปนะคะ ว่าครั้งต่อไปเราจะทำเมนูอะไรอะไรอร่อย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  แต่วันนี้เราจะ
ขอตัวไปชิมก่อนนะคะ อร่อยมาก ขอบอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย